สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับผม สวัสดีพี่น้องมิตรรักหมอแคนแฟนหมอลำสุคนครับ
สิได้พาเมื่อบ้านรีบไปถวายหลวงพ่อนะคะเพราะว่า
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลวงพ่อพระไสยครับ
ท่านถวายมื้อนี้ท่าน
มีโอกาสได้มาเพราะว่า
ท่านเข้ามา
มาอั่น มา
ไหว้หลวงพ่อ
นอนบ้านพี่ปายครับ ก็เลยได้พากันมาเฮ็ดบุญ มาเอาบุญ
ไปงานตลอด
เอาบุญมาฝากพี่น้องซุคนนะครับ
ปีนี้
เนาะ
ปีนี้ไม่มีสาวน้อยนะคะ
ทำไมปีนี้มีสาวน้อยล่ะคะ
ปีนี้ไม่มีสาวน้อยนะ
ไม่สาวน้อยมีเหมือนกันแต่ว่าอยู่ศรีสะเกษไงสงกรานต์ปีนี้
เออ ก็ใช่ไงแต่ว่าแต่ว่าปีหน้าน่ะ
เต็มเลย
ของเราอยู่นี่นะใช่ของเราอยู่
ใช่เหรอ ทำ
ปีหน้าของเราอยู่นี่นะว
อ๋ออ๋อใช่
วันที่สิบสี่
ปีหน้า
อืม
เอาแต่อ๋อ
ใช่ สองสองปีก่อนของเราก็มีแต่ว่าเป็นโควิด
อ๋อ
ก่อน ก็เลย ก็เลยบ่ได้มา แล้วปีเนี้ยเป็นปีแรกเลยที่แบบว่าแบบได้จัดสงกรานต์
อ๋อ
จริง แล้วสงกรานต์
หุยอยากเล่นอยากเล่นน้ำสงกรานต์น่ะ
แล้วสงกรานต์อยู่เนี่ยสนุกมาก
จริงเหรอพี่
ใช่ แล้ววันที่สิบสาม
อ๋อ ที่เขาที่มีพี่เคยเล่าอยู่บอกว่าสงกรานต์ที่หนองคายคือสนุกมาก
ใช่สงสงกรานต์หนองคายสนุกมากแล้วก็วันที่สิบสามช่วงประมาณแปดเก้าโมงเช้าอ่ะเขาเขาจะมีทำพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยอ่ะมามาขึ้นเนี่ย
อ๋อ
อันเขาเขาเอิ้นว่ารถ
โอ้นี่เขาเตรียมอันนี้เขาเตรียมมาแล้วเนี่ยเพราะมันจะถึงไง
ใช่เนี่ยแม่นเพิ่นเตรียมไว้แล้วเขาจะแห่อ้อมเมืองพอแห่อ้อมเมืองปุ๊บแล้วแล้วเขาก็จะมาเอาหลวงพ่อน่ะมาไว้นี่ให้ให้คนได้แบบสรงน้ำอะไรอย่างนี้
อืม
ถึงวันที่สิบแปด
พี่ไปนั้นยังไม่เคยมานะมาครั้งแรกเลยอะเราต้องต้องไปไหว้ตรงไหนอะ
ใช่ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปไหว้หลวงพ่ออยู่ข้างบน
เนาะ ว่าจะบอกเลยว่าจังหวัดของภาคของภาคอีสานนั้นไม่เคยมาเลย
เลิศ
เพราะถ้าเป็นคนไทยนะน่าพูดอีสานไม่ได้นะเนี่ยพูดไม่ได้เลยพูดได้นิดหน่อย
วัดนี้เลิศ พูดได้หน่อยเถอะ
ฮะฮะ
พูดได้หน่อยเถอะ
ได้หน่อยเหรอ
นี่เขาเขาเรียกว่าเป็นราชรถของหลวงของของเพื่อนน่ะเพราะว่าแล้วคนก็จะเยอะมากเลยนะอุ้ยพูดเร็วขนลุกเนี่ยคือเพื่อนเนี่ยสิอัญเชิญลงมาบ่แล้วเพื่อนก็สิอ้อมโบสถ์สามรอบแล้วแล้วเพื่อนก็สิเอออัญเชิญเพิ่นมาขึ้นราชรถของเพิ่น
อ๋อ อ๋อ อืม อืม อืมพี่น้องเอ้ย
แล้วก็ แล้วก็จะไปแห่อ้อมเมืองหนองคาย
เนี่ยเราเนี่ยเราเป็นคนอีสานแต่ว่าเนี่ยเราเกิดอยู่ภาคกลางเลยบ่เคยบ่เคยมาแบบนี้เลยครับ
เอาจริงๆเนี่ยเชื่อไหมเนี่ยคนตรงเนี้ยจะเต็มหมดเลยแล้วคนก็จะเบียดกัน
อ๋อ
คนเบียดกันแบบว่าแบบโอ๊ย
โอ้ยยังไม่อยากมาปีหน้าเหรอแล้วมาปีหน้าเหรอพี่
ใช่เราออกมาปีหน้าเสียดายมากเลยแต่ระเบียบจะได้มาทุกปี
โอเค เนาะ
ปลายสวัสดีลำเพลิน
อืม
OFFiCIAL แล้วก็ณัฐ สุรศักดิ์ ลำเพลิน OFFiCIAL ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
น่ะจะเป็นเหมือนเหมือนในรูปเลยอ่ะ
เอาหมอลำเขาเจ้าลงใส่หมอลำมา
เนาะ
ถ้าใช่จะเป็นจะเป็นเหมือนเหมือนในรูปถ้าสมมติว่าอัญเชิญเพิ่นลงมาแล้วคนก็สิแบบโอ้โหคนแบบหลาย
เชิญยัง
หลวงพ่อ
อยู่ในนี้
ใช่ แล้วก็วันที่สิบสามตอนเช้าเขาจะเขาจะอัญเชิญหลวงพ่อนะมาขึ้นรถราชรถนี่
อ๋อแห่สรงน้ำ
ใช่แล้วก็
ได้ขี่อ้อมเมืองอยู่บ่
แห่
แห่อ้อมเมือง
แห่แห่อ้อมเมืองใช่แห่อ้อมเมืองแล้วก็เพิ่นก็สิมาเอาเอาหลวงพ่อ
อ้อมจังหวัด
อืม
เพิ่นไว้
พี่น้องมันเคยมาเที่ยแรกเลย หลายจังหวัดแล้วหลาย หลายสถานที่ท่องเที่ยวของภาคอีสานเพราะนัท
ทำไมน้องไม่ซื้อเปิด
ปกตินัทอยู่แต่ภาคกลางครับบ่เคยมาภาคอีสานเลย
แต่เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดไหมบ่ได้มาบักโดนแล้ว
อันนี้เจ้าบ้านนะครับเจ้าบ้าน
เฮ้ยแต่คือเว้าอีสานจ่อยจ่อยเนาะ ยังสิเว้า
คนผู้ชาย
อีหลีอยาก
หลายคนก็แบบสงสัยนะว่าเอิ้น
ไม่แต่ว่าแบบ
ณัฐเป็นคนไทยคือเว้าอีสานได้ก็สิว่าจั่งใดก็
เสียดายมากเลยที่แบบปีนี้เราไม่ได้มาแต่ปีหน้าจะได้มา
ก็บอกได้แต่ว่า
เขาต้องไหว้เพิ่นก่อน
ปู่ย่าตายายเป็นคนอีสานทางภาคอีสานทางขอนแก่น
ไหว้พระก่อนบ่
แล้วก็ย้ายไปจั่งซี้แหมครับ
นู่นนู่นนู่นไปไหว้ตรงนู้นก่อน
ย้ายไปอยู่อ่า ทางภาคกลางนะครับ
เราเราจะขึ้นไปหาหลวงพ่อเพิ่งขึ้นไปบูชานะไม่ใช่ธูปเทียนโอ้นานมากเลย
เดี๋ยววันนี้ให้พี่ปายกับเอกเคยมาไหมเอก
ครั้งแรก
นี่ก็ครั้งครั้งแรกเหมือนกัน
มาครั้งแรกเลย
ให้พี่ปายเป็นมัคนายกนะ
ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะขอขอพรเอานะ
อ๋อ
อืม ขอเอาพระเนี่ยขอเอา
<coughs> ขอพรหลวงพ่อพระไสย
ศักดิ์สิทธิ์แรงนะครับพี่น้อง
ไม่เป็นไรหลวงพ่อพระไสย
พี่ปาย
พี่น้องก็อาจจะได้ข่าวอยู่นะครับนะครับ
มัคทายกเลยนำทาง มัคคุเทศก์
ได้ข่าวลืออยู่เดี๋ยวในคลิปนี้ก็พากันขอพรขอโชคขอลาภเด้อพ
แมนี่
น้องบ่ได้มาก็ถือว่าไหว้แทนแล้วสาธุนำกันนะครับนี่มันเอาเงินลงมาพอบาท
นี่เอา
เอามาอยู่นะ
ยืมก่อนเด้อ
ยืมเด้อ
เออยืมแล้วเนาะ
บ่ให้ขอเด้
เออเพิ่นเฮ็ดบุญเจ้าของก็บ่ได้ตั่ว
เออ
ทำบุญก่อนนะครับสาธุ
สาธุได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ให้มีความสุขความเจริญเด้อ
เอ้า เอาจั่งใดนี่
พ่อกับแม่มีความสุข
เนี่ยเขาบอกว่าอะไรธูปเท่าไหร่ ธูปสามเทียนสองดอกไม้หนึ่ง ธูปสามดอกเทียนสองดอก ดอกไม้หนึ่ง
ธูปสาม อืม หนึ่งสอง
ถ้าเราดอกบัวนะ
ดอกไม้หนึ่งเหรอ
ใช่
เอ้า ทำไมเอาสองอ่ะ
เอาหนึ่งนะพี่
เอาหนึ่งนะพี่ก็นึกว่าเอาเป็นคู่ไง
ใช่ ไม่งั้นก็เอาสีเหลืองก็ได้นะ
ไม่ไม่ดอกบัวนี่แหละ
อืม
ไหว้พระ
อ่ะ อืม
นี่แล้วกัน
อยากเนาะ อยาก อยากเข้ามาเลยนะ
บูชาหลวงพ่อพระไสยนะครับเนาะเป็นพี่น้อง ขอเบิ่งคลิปก็อ่านนะครับตั้งจิตฟังนะครับ มีครับเด้อครับช่วงก่อนที่จะสิ
เดี๋ยวเราไปจุดก่อนใช่ไหม
ไหว้พระก่อนเพราะว่า
อืม
ไปจุดก่อนเหรอ
นะครับคือสิบ่ได้ถ่าย
ใช่
ไหว้พระแล้วก็สิถ่ายต่อนะครับ พี่น้องก็ตั้งตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อ
แต่ว่า แต่ว่าเสียงอีสานกับระเบียบอ่ะ มันมันเหมือนเขาบนไว้อ่ะ
มาทุกปีเหรอ
ใช่ ระเบียบอย่างเงี้ย อ๋อ ไม่รู้ว่ามาปีสองระเบียบวาทะศิลป์ แต่เป็นของ เวลาแบบว่าเดินทางหลาย ดี แสงแสงจางทุ่มวันที่สิบแปดก็สิบเจ็ดเจ็ดสิบแปด แต่ระเบียบทุ่มวันที่สิบห้า
อ๋อ นี่จำได้ละ ตอนนี้อยู่วงเดิมน่ะอยู่ดอกจานน่ะ
อืม
จะได้มาอยู่ แต่ว่ามันโควิดก่อน
ใช่ น่าน่าจะเป็นปีเดียวกันเพราะว่าสาวน้อยก็จะได้มาวันที่สิบสี่ ก็ไม่ได้มา เพราะว่า นี่แหละโควิด
เพราะนี่เพราะนี่คิดว่าว้าเป็นวัดพระเป็นพญานาคมาเนี่ย
มันเป็นวัดที่แบบว่าเป็น เป็นวัดพระอารามหลวงไหม
เพราะเห็นหมอลำมาหลาย
เป็นวัดอารามหลวงไหมเข้าใจไหมเป็นวัดใหญ่
โอ้ ทำไมมันไม่จางเลย
อ๋อ
มาครับพี่น้องเอาบุญนำกันเด้อ เที่ยแรกเลยที่ผมได้มานี่ วัดหลวงพ่อพระใสนะครับ พระพญานาคองค์นั้นคืองามแท้พี่บาย
ฮะ
อยากขึ้นไปตรงนั้นอันนี้คือหยังอะครับถึงเนี่ย
อันไหนอ่ะ
ข้างบนนี่คืออะไรอ่ะคือโบสถ์เหรอ
ใช่ ข้างบนนะคะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวอีหลาสิพาขึ้นไปข้างบนอ่ะคือเป็นองค์เขาเรียกว่าองค์อะไรองค์
องค์จริง
องค์จริงๆอ่ะ
เหรอ
อันนี้คือจำลอง
ใช่ อันเนี้ยคือคือจำลองแต่ว่าองค์จริงๆอ่ะที่ ที่มันเกิดตำนานอ่ะ
อืม
คืออยู่ข้างบน
ตำนานอะไรอ่ะ
เออ
ตำ มันมันจะมีพระศุกร์พระเสริมพระไสยที่มาจากลาวแล้วแพน่ะแตก
เออ
อืม
ใช่ไหมแล้วแพน่ะแตกแล้ว พระศุกร์นี่อยู่ใต้น้ำ อยู่ทางโพนพิสัยพู้นล่ะ เพิ่นเอาขึ้นมาบ่ได้ แต่ว่าพระเสริมนี่น่าจะอยู่กรุงเทพ แต่ว่าพระไสยน่ะ อยู่นี่ เพิ่นบ่ไปไส จั่งซี้แหม
อืม
เออ แล้วมันเลยเป็นตำนาน มาจากลาวที่ เขา เขาเรียกว่า มันเหมือนแต่สมัยแต่ก่อนน่ะ อ่า เขาเรียกว่าเป็นพระธิดา แล้วก็สร้าง สร้างพระอย่างงี้แหม เข้าใจไหม เออ ประมาณนี้ล่ะ
โปรดระวังรองเท้าหก
อันเนี้ยองค์จริง นี่ น่ะ ขึ้นไปอ่ะ เขาจะวาดรูปอยู่ อยู่ อยู่ตามผนังน่ะ ใช่ ทุกคนจะเห็นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เออ เออ เขาไม่ยอมคิด ไม่ค่อยยังไม่ดี ไม่ทำอะไร ไม่เอา
ป๊าด พี่น้อง เฮ้ย งามแรงครับ
พระพระใสนะคะเพิ่นมาแต่ลาวเพิ่นบอกว่า เพราะว่าพระศุกร์นี่ก็คือเพิ่น เพิ่นอยู่พู้นล่ะ เพิ่นอยู่ น้ำ เพิ่นว่า พระพระศุกร์พระไสย
ภาพอยู่ข้างบน ด้านล่าง
เป็นน้ำจ้ะ
อืม โอ้ นี่เป็นประวัติครับ เรื่องราว อืม คลิปนี้ก็ถือว่าได้บุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตไหว้พระครับ แล้วก็จะพากันกลับไปพักผ่อนแล้วครับผม สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ใครรับชมนี้ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงตลอดทั้งปี ปีใหม่ไทยนี้ก็ขอให้ได้รับสงกรานต์ให้ทุกคนได้อย่างปลอดภัย อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขเด้อพี่น้องครับผม ถือโอกาสได้มาพาทุกคนมาเที่ยวชม แล้วก็มาได้บุญด้วยกันนะครับ สาธุพี่น้องทุกคนครับ